ลองนึกภาพตามกันดูนะคะ กลางดึกเลยในเมืองที่จมอยู่ใต้น้ำมิด แล้วก็มีเสียงเรือดังฝ่าความมืดเข้ามา กลุ่มคนที่เรารู้จักกันดีว่าเป็นหน่วยรบที่เก่งที่สุดของประเทศ หน่วยซีลนะคะกำลังลุยน้ำเข้าไปช่วยคนที่ติดอยู่
ครับ
แต่แล้วเรื่องมันก็พลิกค่ะ กลางภารกิจช่วยชีวิตแท้ๆ กลับมีข่าวปล่อยออกมาในโลกออนไลน์ว่าฮีโร่พวกเนี้ยถูกจับเป็นตัวประกัน แล้วก็กำลังถูกเรียกค่าไถ่
พล็อตเรื่องมันน่าทึ่งมากนะครับ คือมันมีส่วนผสมที่ลงตัวมากๆเลย มีฮีโร่
ใช่ค่ะ
มีสถานการณ์วิกฤตอย่างน้ำท่วมใหญ่ แล้วจู่ๆก็มีผู้ร้ายลึกลับโผล่ขึ้นมาจับฮีโร่เรียกค่าไถ่ซะงั้น
มันเหมือนหนังเลยนะคะ
เหมือนพล็อตหนังแอคชั่นเลยครับ ซึ่งนั่นแหละคือเหตุผลว่าทำไมมันถึงจุดติด แล้วก็แพร่ไปในโซเชียลมีเดียได้เร็วขนาดนั้น
ใช่เลยค่ะ ฉากหลังของเรื่องนี้ก็คือสถานการณ์น้ำท่วมหนักที่หาดใหญ่ แล้วจุดเกิดเหตุก็ถูกระบุว่าเป็นพื้นที่ที่หลายคนเรียกว่าดุ
เขต 8
ใช่ค่ะ เขต 8 ที่มีเรื่องเล่ากันว่า ขนาดหน่วยกู้ภัยด้วยกันเอง ยังเคยเจอเหตุการณ์หนักๆมาก่อนเลย เรื่องทั้งหมดมันเลยดูมีน้ำหนักขึ้นมาทันที วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลทั้งหมดกันค่ะ ว่าข่าวลือที่น่าตกใจขนาดนี้มันเริ่มขึ้นได้ยังไง ข้อเท็จจริงจากฝั่งกองทัพเรือเป็นแบบไหน แล้วปรากฏการณ์นี้มันบอกอะไรเกี่ยวกับสังคมเรา โดยเฉพาะในยามวิกฤตแบบนี้
มันคือการปะทะกันที่น่าสนใจมากนะครับ ระหว่างภารกิจกู้ภัยในโลกจริง ที่มันก็มีอุปสรรคของมันอยู่แล้ว
ค่ะ
กับสงครามข้อมูลในโลกออนไลน์ที่แบบสร้างความโกลาหลได้ในแค่คืนเดียวเลย เรามาดูกันครับว่าเรื่องนี้มันซับซ้อนแค่ไหน
งั้นเรามาเริ่มที่ต้นตอกันเลยดีกว่าค่ะ ส่วนตัวยังสงสัยอยู่เลยว่า เรื่องที่ดูเหลือเชื่อขนาดนี้ มันแพร่กระจายไปในวงกว้างได้ยังไง จุดเริ่มต้นจริง ๆ มันมาจากไหนกันแน่คะ
จุดเริ่มต้นมันค่อนข้างเรียบง่ายแต่ทรงพลังมากครับ เริ่มจากโพสต์ในโซเชียลมีเดียที่บอกว่าหน่วยซีลถูกจับเป็นตัวประกันในเขต 8 แล้วก็มีการเรียกค่าไถ่เป็นตัวเลขกลมๆเลย
ค่ะ
40,000 บาท แค่นี้เลยครับ เนื้อหาเริ่มต้นมีแค่นี้จริง
แค่ 40,000 บาท แต่จำได้ว่าตัวเลขมันบานปลายไปกว่านั้นเยอะเลยนะคะ มันไม่ได้หยุดแค่นั้นใช่ไหม
ๆ ไม่หยุดแน่นอนครับ นี่คือธรรมชาติของข่าวลือในยุคนี้เลย คือมันจะถูกต่อยอดไปเรื่อยๆ
อ๋อ
จาก 40,000 ในโพสต์แรกๆ ไม่นานก็มีคนอัปเกรดตัวเลขเป็น 400,000 บาท
โห
แล้วก็เริ่มมีการเติมสีสันเข้าไป มีรายละเอียดเพิ่มว่าหน่วยซีลถูกทำร้ายร่างกายด้วย บางโพสต์ถึงกับใช้คำที่ปลุกเร้าอารมณ์มากๆ เช่น หน่วยซีลกำลังแทรกซึมเข้าไป
แทรกซึมเหรอคะ
ครับ แล้วไปเจอเข้ากับพวกสายดาร์ก ก็เลยถูกจับตัวไว้
การใช้คำว่าแทรกซึมนี่มันเปลี่ยนบริบทไปเลยนะคะ จากภารกิจช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ กลายเป็นภารกิจลับทางทหารไปเลย
ถูกต้องครับ
แล้วอะไรล่ะคะที่ทำให้เรื่องที่ดูแต่งขึ้นขนาดนี้ มันมีน้ำหนักจนคนเชื่อกันเป็นวงกว้างได้
เป็นคำถามที่ดีมากครับ ปัจจัยสำคัญที่สุดที่ทำให้เรื่องนี้ดูน่าเชื่อถือขึ้นมาทันทีเลยนะ คือแหล่งที่มาของข่าวครับ
แหล่งที่มา
ครับ มีการอ้างกันว่าเรื่องราวนี้เริ่มต้นจากโพสต์ของบุคคลที่มีโปรไฟล์ทางสังคมที่น่าเชื่อถือมากท่านหนึ่ง
อ๋อ พอเป็นคนที่มีโปรไฟล์ดีคนก็เลยรู้สึกว่าน่าจะต้องเป็นข้อมูลที่ผ่านการตรวจสอบมาแล้วระดับหนึ่ง
ใช่เลยครับ มันคือทางลัดของความน่าเชื่อถือ คนส่วนใหญ่พอเห็นข้อมูลจากคนที่มีภาพลักษณ์น่าเชื่อถือ ก็มีแนวโน้มที่จะลดเกราะป้องกันในการวิเคราะห์ข้อมูลลง
แล้วก็พร้อมที่จะเชื่อและแชร์ต่อทันที
ถูกต้องครับ ยิ่งไปประกอบกับชื่อเสียงเดิมๆของพื้นที่เขต 8 ที่ถูกพูดถึงกันว่าเป็นพื้นที่อิทธิพลอยู่แล้ว มันเลยกลายเป็นส่วนผสมที่ลงตัวพอดี
เหมือนเอาเชื้อไฟไปใส่ในกองฟางที่แห้งๆอยู่แล้ว พอมีคนโปรไฟล์ดีๆ มาจุดประกาย ทุกอย่างก็ลุกพรึบขึ้นมาทันทีเลย
ใช่เลยครับ มันคือการทำงานร่วมกันของความน่าเชื่อถือของบุคคล กับอคติหรือความเชื่อเดิมที่มีต่อพื้นที่พอสองอย่างนี้มาเจอกันมันก็ระเบิดเป็นไวรัลข่าวลือที่ยากจะควบคุมเลยครับ
พอเรื่องมันลามไปขนาดเนี้ย แน่นอนว่ากองทัพเรือก็อยู่เฉยไม่ได้แล้ว เขาออกมาตอบโต้เรื่องนี้ยังไงบ้างคะ การสื่อสารในภาวะวิกฤตแบบนี้คงกดดันน่าดู
ครับ ทางโฆษกกองทัพเรือในตอนนั้นคือพลเรือตรีปารัตน์รัตนชัยพันธ์ก็ออกมาแถลงข่าวอย่างรวดเร็วและชัดเจนมาก
ค่ะ
คำแรกที่ออกมาเลยก็คือ ข่าวทั้งหมดเป็นข่าวปลอมหรือ fake news แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่าการปฏิเสธ คือวิธีการที่เขาใช้ในการหักล้างข่าวลือครับ
ใช่ค่ะ วิธีการของเขาน่าสนใจมาก คือเขาไม่ได้แค่บอกว่าไม่จริงแล้วจบ
ครับ
แต่เขาค่อยๆ แยกส่วนประกอบของข่าวลือออกมาแล้วใช้ข้อเท็จจริงตอบกลับไปทีละประเด็น เหมือนการผ่าตัดเลยนะคะ
เป็นการเปรียบเทียบที่ดีครับ เขาเริ่มด้วยการยืนยันสถานะของกำลังพลก่อนเลยว่า ทุกนายปลอดภัยและยังปฏิบัติหน้าที่อยู่
อันนี้สำคัญมากค่ะ
ครับ ซึ่งนี่คือการดับความตื่นตระหนกของประชาชนได้ทันที จากนั้นเขาก็เริ่มอธิบายบริบทของภารกิจ ซึ่งเป็นสิ่งที่ข่าวลือไม่ได้บอก เขาชี้แจงว่าภารกิจในเขต 8 คือการเข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบภัย ไม่ใช่ภารกิจการรบ
แล้วมันก็ไปเชื่อมโยงกับประเด็นสำคัญที่ถูกเอามาโจมตีคือเรื่องอาวุธใช่ไหมคะ
ใช่ครับ นั่นคือหมัดเด็ดเลย กองทัพเรือชี้แจงว่ากำลังพลที่ลงพื้นที่ ไม่ได้พกพาอาวุธติดตัวไปแม้แต่คนเดียว
อ๋อ
สิ่งที่พวกเขามีคืออาหาร น้ำดื่ม แล้วก็อุปกรณ์กู้ภัย เพราะนี่คือภารกิจช่วยเหลือในเขตเมือง ไม่ใช่การรบที่ชายแดน
พอข้อมูลนี้ออกมาข่าวลือมันก็พังเลยสิคะ
พังครืนลงมาทันทีครับ เพราะมันไม่มีความสมเหตุสมผลเหลืออยู่เลย
การให้ข้อมูลแบบนี้ฉลาดมากเลยนะ แทนที่จะสู้ด้วยอารมณ์ เขาสู้ด้วยตรรกะและข้อเท็จจริงทำให้คนที่ได้รับฟังสามารถคิดตามแล้วก็เห็นภาพได้ชัดเจนขึ้น
การสื่อสารแบบนี้มีประสิทธิภาพสูงมากในภาวะวิกฤตครับ เพราะมันไม่ได้แค่ปฏิเสธข่าวลือ แต่เป็นการเปลี่ยนกรอบความคิดของผู้รับสารเลย
เปลี่ยนกรอบความคิดยังไงคะ
จากเดิมที่มองภาพหน่วยซีลเป็นนักรบที่เข้าไปในแดนผู้มีอิทธิพล ให้กลับมามองภาพของเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่เข้าไปช่วยเหลือคน
อ๋อ
มันเป็นการดึงสถานการณ์กลับมาสู่โลกของความเป็นจริง แล้วก็คืนความเชื่อมั่นให้กับเจ้าหน้าที่ที่กำลังทำงานหนักอยู่ได้เป็นอย่างดี
แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นค่ะ เพราะนี่คือยุคใหม่ของการทำข่าวปลอม มันไม่ได้มีแค่ตัวหนังสืออีกต่อไปแล้ว มันมีสิ่งที่เรียกว่า หลักฐานโผล่มาด้วย
ครับ
ซึ่งนี่คือจุดที่ทำให้รู้สึกว่ามันน่ากลัวขึ้นไปอีกระดับเลย
คุณกำลังพูดถึงภาพถ่ายที่ถูกแชร์ว่อนในโลกออนไลน์ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ มีการแชร์ภาพหน่วยซีลกำลังถือปืนอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดูคล้ายๆ กับพื้นที่น้ำท่วมในเขต 8
เพื่อมายืนยันว่าเห็นไหม มีการปะทะกันจริง
ใช่ ซึ่งภาพพวกนี้มันทำให้คนที่กำลังสับสนอยู่เอนเอียงไปทางเชื่อข่าวลือได้ง่ายมาก
ๆ และทางกองทัพเรือก็ระบุชัดเจนว่า ภาพเหล่านั้นคือภาพที่สร้างจาก AI ครับ AI generated
เดี๋ยวนะคะ คือมีคนจงใจสร้างภาพจาก AI ขึ้นมา เพื่อใช้เป็นหลักฐานประกอบข่าวปลอมเลยเหรอคะ ไม่ใช่แค่การเอาภาพเก่ามาเล่าใหม่แล้ว
มันคืออีกระดับหนึ่งจริง ๆ ครับ
โห นี่มันอีกระดับหนึ่งเลยนะ
เรากำลังก้าวเข้าสู่ยุคที่เรียกว่า synthetic reality หรือความจริงสังเคราะห์ ที่เส้นแบ่งระหว่างภาพจริงกับภาพที่สร้างขึ้น มันเบลอ เบลอจนแทบจะแยกไม่ออก
น่ากลัวมาก
เรื่องนี้มันน่ากลัวตรงที่มันทำลายหลักการพื้นฐานที่สุดของเราที่ว่าต้องเห็นด้วยตาถึงจะเชื่อ เพราะตอนนี้สิ่งที่เราเห็นอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นจริงก็ได้
มันบ้ามากเลย ทุกวันนี้เห็นภาพ AI แปลกๆ ตลกๆ ในเน็ตตลอดเลยนะคะ อย่างภาพผู้นำระดับโลกใส่ชุดแฟชั่นอะไรแบบนั้น มันก็ดูขำๆดี
ครับ
แต่พอมาคิดว่าเทคโนโลยีเดียวกันนี้ถูกนำมาใช้ในสถานการณ์คอขาดบาดตาย อย่างภัยพิบัติ มันไม่ใช่เรื่องตลกเลย แล้วคนทั่วไปอย่างเราๆจะไปแยกออกได้ยังไงคะเนี่ย
นี่แหละครับ คือความท้าทายใหญ่หลวง ทักษะการรู้เท่าทันสื่อ หรือ Media Literacy ไม่ใช่แค่เรื่องเสริมอีกต่อไปแล้ว แต่กลายเป็นทักษะการเอาตัวรอดในยุคข้อมูลท่วมท้นไปแล้ว
ทักษะการเอาตัวรอดเลย
ครับ เบื้องต้นอาจจะพอสังเกตจากรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่ AI ยังทำได้ไม่เนียน อย่างเช่น นิ้วมือคนที่มี 6 นิ้ว ตัวอักษรในภาพที่อ่านไม่ออก
อ๋อ ค่ะค่ะ เคยเห็นอยู่
หรือวัตถุในพื้นหลังที่บิดเบี้ยวผิดธรรมชาติ แต่ก็ต้องยอมรับว่าเทคโนโลยีมันพัฒนาเร็วมาก จนในอนาคตอันใกล้เราอาจจะแยกไม่ออกเลยก็ได้ครับ
ฟังแล้วก็หนาวหนาวร้อนๆเหมือนกันนะคะ มันทำให้การตรวจสอบข้อมูลง่าย ๆ ของเราซับซ้อนขึ้นไปอีก
ครับผม
จากเดิมที่แค่เช็คแหล่งข่าว ตอนนี้ต้องมานั่งจับผิดภาพว่าเป็นของจริงหรือของปลอมอีก
ถูกต้องครับ มันคือความท้าทายใหม่ของสังคมเราโดยรวมเลยทีเดียว
โอเคค่ะ หลังจากที่กองทัพเรือออกมาหักล้างทุกประเด็น ทั้งเรื่องค่าไถ่ทั้งเรื่องภาพ AI มันก็เกิดคำถามตามมาว่า แล้วต้นตอของความเข้าใจผิดทั้งหมดนี้มันมาจากไหนกันแน่
ครับ
ซึ่งกองทัพเรือเองก็มีข้อสันนิษฐานที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้เหมือนกัน เขาไม่ได้มองว่ามันเกิดจากความเกลียดชังหรือเจตนาร้ายอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มุมมองของกองทัพเรือในเรื่องนี้น่าสนใจมาก พวกเขาสันนิษฐานว่าเรื่องราวอาจจะไม่ได้เริ่มต้นจากเจตนาร้ายที่จะทำลายชื่อเสียงโดยตรง แต่อาจมีรากมาจากความคับข้องใจของผู้ประสบภัยจริง
ความคับข้องใจที่ว่านี่คือเรื่องอะไรคะ
ๆ คือพื้นที่เขต 8 ที่เป็นจุดเกิดเหตุเนี่ย มันเป็นพื้นที่ที่เข้าถึงยากมากจริง ๆ ในช่วงน้ำท่วมหนัก เพราะมีกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวและอันตราย
ค่ะ
ทำให้การส่งความช่วยเหลือเข้าไปในบางช่วงเวลามันอาจจะล่าช้าไม่ทันท่วงทีอย่างที่ชาวบ้านคาดหวัง
อืม
ซึ่งในภาวะวิกฤตที่คนกำลังสิ้นหวังรอคอยความช่วยเหลืออย่างใจจดใจจ่อ ความล่าช้าแม้เพียงเล็กน้อย มันก็สามารถสร้างความรู้สึกโกรธ ผิดหวังและก็ไม่พอใจได้อย่างมหาศาลเลยครับ
นึกภาพออกเลยค่ะ มันอาจจะเริ่มจากความรู้สึกจริง ๆ ของคนที่เดือดร้อนว่าทำไมความช่วยเหลือยังมาไม่ถึง หรือทำไมมาช้าจัง
ใช่ครับ
แล้วความรู้สึกพวกนี้พอถูกโพสต์ระบายลงในโซเชียลมีเดีย มันก็อาจจะถูกตีความต่อๆกันไป บิดเบือนไปเรื่อย
ถูกต้องครับ มันคือเมล็ดพันธุ์ของความจริงเล็ก ๆ ที่ว่าความช่วยเหลือล่าช้า ซึ่งเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ในสถานการณ์ภัยพิบัติ แต่เมล็ดพันธุ์นั้นกลับถูกนำไปปลูกในดินแดนของข่าวลือ
ๆ ค่ะ
จนเติบโตกลายเป็นต้นไม้พิษที่เล่าเรื่องใหญ่โตไปถึงการจับตัวเรียกค่าไถ่ ในสภาวะที่ข้อมูลขาดแคลนและเต็มไปด้วยความกลัว ผู้คนมักจะเติมช่องว่างนั้นด้วยจินตนาการที่เลวร้ายที่สุดเสมอ
และมุมมองนี้เองก็ส่งผลต่อท่าทีของกองทัพเรือที่มีต่อบุคคลที่ถูกระบุว่าเป็นต้นตอของเรื่องด้วย ซึ่งเป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าประหลาดใจมาก
ประหลาดใจยังไงครับ
ก็คือท่าทีของพวกเขาค่ะ แทนที่จะใช้มาตรการทางกฎหมายจัดการอย่างเด็ดขาด โฆษกกองทัพเรือกลับบอกว่า จะยังไม่แจ้งความดำเนินคดี แต่พร้อมที่จะเข้าไปพูดคุยทำความเข้าใจกัน เพราะมองว่าอาจจะเกิดจากข้อมูลที่คลาดเคลื่อนมากกว่าเจตนาร้าย
การที่เขาเลือกจะไม่ฟ้องแต่จะเข้าไปคุยแทน ผมว่าเป็นการจัดการสถานการณ์ที่ฉลาดและมองการไกลมากนะ
ค่ะ
แทนที่จะสาดน้ำมันเข้ากองไฟด้วยการสร้างคู่ขัดแย้งใหม่ขึ้นมา เขากลับเลือกที่จะลดอุณหภูมิของเรื่องลง
มันเหมือนกับการเปลี่ยนจากการเผชิญหน้า มาเป็นการหาทางออกร่วมกัน
ใช่ครับ การดำเนินคดีอาจจะทำให้กองทัพเรือชนะในทางกฎหมาย แต่ในทางสังคมมันอาจสร้างวีรบุรุษผู้เห็นต่างขึ้นมาอีกคนก็ได้
อ๋อ จริงด้วย
และทำให้สังคมแตกแยกมากขึ้นไปอีก แต่การเลือกที่จะพูดคุย มันคือการส่งสัญญาณว่าองค์กรพร้อมที่จะรับฟัง และพยายามแก้ไขที่ต้นตอของความเข้าใจผิด ไม่ใช่แค่จัดการที่ปลายเหตุของข่าวลือ
เป็นการพยายามเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสในการสร้างความเข้าใจที่ถูกต้อง ซึ่งอาจจะยั่งยืนกว่าในระยะยาว
ถูกต้องครับ
ถ้าอย่างนั้นพอจะสรุปได้ไหมคะว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้ จากข่าวลือสุดช็อกเรื่องหน่วยซีลถูกจับตัว จนถึงการแก้เกมของกองทัพเรือ เราได้เห็นภาพที่ใหญ่กว่าแค่เรื่องข่าวปลอมธรรมดาธรรมดาเรื่องหนึ่ง
แน่นอนครับ เราได้เห็นปัจจัยหลายอย่างที่ทำให้ข่าวลือทรงพลังขึ้นมา ตั้งแต่การใช้โปรไฟล์ของคนที่น่าเชื่อถือมาเป็นใบเบิกทาง
ค่ะ
การใช้เทคโนโลยีใหม่อย่าง AI มาสร้างหลักฐานปลอมให้ดูสมจริง และที่ลึกซึ้งที่สุด คือการที่ข่าวลือมันไปก่อเกี่ยวกับอารมณ์ความรู้สึกที่เกิดขึ้นจริง ๆ ของผู้คนในพื้นที่ข่าวสาร หรือ information chaos ในภาวะวิกฤต
อืม
มันคือการปะทะกันของความทุกข์ยากในโลกจริง ชื่อเสียงของพื้นที่ พลังของเทคโนโลยีใหม่ และความเร็วของโซเชียลมีเดีย
ค่ะ และมันแสดงให้เราเห็นบทเรียนสำคัญมากว่า ในยุคนี้สงครามข้อมูลมันอันตรายไม่แพ้ภัยพิบัติจริง ๆ เลย การต่อสู้กับข่าวลือไม่ได้เป็นแค่เรื่องรอง แต่เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญของภารกิจกู้ภัยด้วยเลย
เพราะมันส่งผลโดยตรงต่อขวัญและกำลังใจของทั้งเจ้าหน้าที่และผู้ประสบภัย กระทบต่อความร่วมมือและความเชื่อใจ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการฝ่าวิกฤตไปให้ได้เลยนะครับ
ถูกต้องที่สุดครับ ดังนั้นก่อนที่เราจะจบการสนทนากันในวันนี้ ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดให้ทุกคนได้ลองนำกลับไปขบคิดกันต่อ
เชิญเลยครับ ในวิกฤตครั้งต่อไป ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วม พายุ หรือเหตุฉุกเฉินอะไรก็ตาม ที่โซเชียลมีเดียของเราจะกลายเป็นเหมือนกระแสน้ำป่า ที่เต็มไปด้วยข้อมูลที่ทั้งจริง ทั้งลวง ทั้งที่เกิดจากความตั้งใจ และไม่ตั้งใจปะปนกันไปหมด
ค่ะ
คำถามก็คือ เราจะสร้างเกราะป้องกัน หรือเขื่อนกรองข้อมูลให้กับตัวเองและคนรอบข้างได้อย่างไร เพื่อให้ความช่วยเหลือที่แท้จริง สามารถเดินทางไปถึงผู้ที่ต้องการได้ โดยไม่ถูกสกัดกั้น หรือบิดเบือนจากกำแพงของความตื่นตระหนก และความเข้าใจผิดที่เราอาจจะมีส่วนร่วมสร้างขึ้นมาโดยไม่รู้ตัวครับ